สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาไปดูกันค่ะว่าจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า กันยายน มีจังหวัดไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดของข่าว นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ กันยายน ประเทศไทยก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนฝนตกหนักนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ส่วนร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้เฝ้าระวังและต้องติดตามนะคะ อันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะนะคะ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยค่ะ และตอนนี้เรามาดูนะคะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า กันยายน มีจังหวัดไหนบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ หก ถึง เจ็ด กันยายน ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้นะคะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ และในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน ภาคเหนือนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้นะคะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ นุ้ยจะมาแจ้งให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย